ตลาดปลาคุรุมงนะครับ ปูใหญ่มากดูดิ โอ้
โหเท่ากำปั้นอ่ะ
หวานฉ่ำแล้วอ่ะ ฟินมาก สวัสดีเช้าวันสดใสนะครับโอซาก้านะฮะตอนนี้ฝนตกแดดออกครับทุกคนเหมือนเป็นพยากรณ์อากาศครับตอนนี้ต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อเหมือนเดิมครับวันนี้นะครับบอลจะพาทุกคนนะฮะมาตลาดปลาคุรุมงนะครับผมนี่อยู่ข้างหลังบอลแล้วนะครับซึ่งตลาดปลานี้นะครับอยู่ย่านมินามินะครับทุกคนเขาบอกกันว่าเป็นครัวของโอซาก้าเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่นี่นะครับเขามีวัตถุดิบชั้นเลิศนะฮะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราข้ามถนนไปเลย
แล้ววันนี้เราทำกับข้าวใช่ไหม
เราแบบEP ทำกับข้าวทำให้กินหน่อยนะ
ไปซื้อวัตถุดิบอ่ะ
ได้สไลด์ปุ๊บกินปั๊บเนี่ยทำแล้ว
อ่ะมา
เนี่ยสังเกตง่ายๆนะฮะตลาดปลานี้นะครับเอกลักษณ์ของเขานะครับก็คือข้างบนนะครับนั่นเห็นไหมก็จะมีพวกแบบสัตว์ต่างๆสัตว์น้ำต่างๆ feeling คล้ายๆอยู่เกาหลีไหมตลาดมันก็คล้ายๆกันหมดเนอะแบบมีของกินเต็มไปหมดเดี๋ยวเข้าไปลึกๆหน่อยฮะจะมีแบบพวกปลาดงปลาดิบอะไรอย่างงี้อูนิอะไรอย่างงี้มีหมดเลยหอยเชลล์
เออ
สรุปร้านปิดหมดแล้ว
เฮ้ยเพิ่งเปิดงาน11 โมง
อ๋อ ที่นี่เขาเปิดแบบเปิดค่อนข้างสายเนอะ
ใช่ครับ
ได้กลิ่นไหมกลิ่นหอมเกิดจากการแบบย่างๆพวกหอยอะไรของเขา
โอ้
ซอยนี้ก็จะฮิตสุดสังเกตง่ายๆก็จะมีคนเยอะๆครับทุกคน <laughs> นี่คนเดินเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีนี่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบไอ้สีๆอย่างเงี้ย คือซอยแบบซอยหลักของเขา ปูใหญ่มากดูดิ โอ้
โหเท่ากำปั้นอ่ะ วันนี้อยากกินอะไร
อู
โอนี่เหรอ
นิกับแบบพวกหอยอะหอยที่เมื่อกี้เขาย่างๆอะน่ากินอยู่นะแล้วเขาก็จะตัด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 ให้ เนี่ยมันก็จะมีของแบบทะเลสดๆเต็มไปหมดเลย นี่ปลาไหลย่าง เนี่ยแล้วมันก็จะมีแบบพวกวัตถุดิบต่างๆเนื้ออะไรเงี้ยใครแบบชอบกินชาบูหรือปิ้งย่างก็คือซื้อกลับไปทำที่บ้านได้นี่อะไรอ่ะเกาลัดเหรอ นี่
อ๋อ
Available for tasting นี่เดี๋ยวลองชิมดูเขาให้ชิมได้ หวานมาก
อืม
เนื้อแบบ นุ่มแบบเหนียวเหนียวหน่อย เหนอะ อร่อยนะ กลิ่นมันนะไม่ค่อยหอมเท่าบ้านเราบ้านเรามันจะมีตัวที่
เม็ดกาแฟเม็ดกาแฟ
ผ่านปะเม็ดกาแฟผัดเดี๋ยวเดินให้สุดก่อนแล้วแบบเดี๋ยวให้กลับมาเก็บรายละเอียดว่าแบบอยากกินร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย คนเยอะมากเลยนะเมื่อกี้เราเข้ามาอีกทางเนี่ยคนไม่เยอะโอ้โหนี่แบบเน้นๆพี่บอลโห
จริง
ใหญ่มาก มาเดี๋ยวเอาร้านนี้ร้านแรกเลยแล้วกันครับทุกคนร้านนี้จะขายแบบของสดเยอะมากร้านนี้มีแบบอูนิ แบบสดๆเลยแล้วก็เขาจะดังพวกแบบหอยนางรม ใหญ่มากมีหลายไซส์ให้เลือกอยากกินไซส์ไหนหรือแบบชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลยเดี๋ยวเราสั่งประมาณสัก900อ่ะ ก็อันถูกสุดอ่ะก็เท่าไหร่200 บาทอ่ะทุกคน
อืม
ถูกมาก
สดๆเลย
ผมไม่แน่ใจว่าอูนิตัว900หมดหรือยัง อูนินี่มีตั้งแต่ไซส์ XS ถึง XL นะฮะทุกคน XS ก็สตาร์ท900 XL ก็ 4,500 ไปเลย ตัวถูกก็จะสีแบบนั่นหน่อยตัวแพงก็ส้มขึ้นเรื่อยๆ เอาไซส์นี้ก็พอมั้งไซส์ L นะใหญ่พอแล้ว
เออ
อ๋อโทษนี่ป้าย
มึงเอาป้ายเหรอ
เอาตัวนี้ดีกว่านี่ โหหนักอึ้งเลยอะทุกคน หนักมากใหญ่ปะ
โหโคตรใหญ่
ใหญ่จัดนี่แค่ไซส์ L นะ
โหเข้ามืออะ
เราได้คิวที่ 29 นะฮะก็คือต้องรอแต่ว่าของเราเป็นแบบสดก็คือไม่ต้องทำเป็นร้อนหรือไปย่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปเดินดูร้านอื่นก่อนเผื่อมีอะไรน่ากินตอนนี้คือต้องหาอะไรรองท้องแล้วครับไป อันนี้มันน่าจะเป็นปลาทูน่าอยู่แล้วอ่ะก็คือเลือกส่วนของมันว่าจะเอาส่วนไหนก็ราคาก็จะแตกต่างกัน
อืมอภิเษกยังไงกันนี้
คุณลุงเขาก็น่าจะแล่เองแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เคยมาก็พลาดไม่ได้กินเพราะว่าไปกินร้านข้างๆไปกินร้านข้างๆแบบหิวจัดกินเป็นข้าวแต่อันเนี้ยสามารถเหมือนเลือกปลาตรงเนี้ยเองได้เลย
อ๋อ <laughs> ทั้งชิ้นอย่างนี้เหรอ
ทั้งชิ้นแบบนี้เลยแล้วเขาก็จะเอาไปสไลด์แล้วก็โปะซูชิหรือว่าสไลด์เป็นซาชิมิธรรมดาก็ได้ เนี่ยมันก็จะมีราคาบอกเลยแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่มันแทรกเยอะๆอย่างเงี้ยสวยๆแบบเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยเห็นว่า marble สุดๆเลยก็ 6,300 ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,500 ป่ะประมาณ 1,500 ประมาณถ้าเป็นแบบอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็จะถูกลงหน่อยชิ้นเล็กหน่อยถ้าเป็นสีแดง ก็จะเป็นส่วนน่าจะตัวตรงกลางถ้าให้เดา ไปจัดชิ้นนี้เลยแล้วกันลายสวยจัดราคาเท่าๆกันแต่ว่าชิ้นนี้ได้ความหนาชิ้นนี้ได้ลายชิ้นนี้ได้แจ่มกว่าเลือกมั่วครับเลือกมั่วครับ 4,400 หรืออันนี้ดีอันนี้ก็พอได้อยู่นะนี่ 3,400 Hello. Yeah. And sashimi with the sushi.
Sashimi and sushi.
Yeah. ได้เป็นคิวที่ 18 นะครับทุกคนเราเลือกแบบ to go ก็คือไม่ได้นั่งกินที่ร้านถ้านั่งกินที่ร้านน่าต้องรอนานเพราะเขามีโต๊ะแค่นี้เองรอบลุงแค่นี้เองก็เราเลือกชิ้น
รอบลุง
4,400 เยนไปนะครับก็เลือกทำ2แบบเลยก็คือเป็นซาชิมิแล้วก็ซูชิไม่ต้องเสียเงินเพิ่มครับ
ไปกลับไปเอาหอยดีกว่า
เราค่อยกลับมากินนี่ฮะ
ใช่
ได้โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ยิงคอย
ไป ได้
ฝากด้วยนะ
มากินอุนิก่อนเลยครับนี่ ราคาดีมากนะทุกคนเดี๋ยวใส่โชยุไปนิดหนึ่งแล้วกัน นิดเดียวพอรสชาติมันดีอยู่แล้วนะครับ แค่ตัว XS ก็คือหวานฉ่ำแล้วอ่ะ ดีมากไม่คาวเลยครับ หวานมากคิดไม่ออกเลยถ้าสมมติ XL นี่จะฟินขนาดไหน
เคี้ยวเต็มคำนะ
กลืนได้เลยอ่ะแบบ ไม่อยากให้หมดเลยอ่ะ
นี
อยากคัสตาร์ด
่
มาต่อไปเป็นใหญ่มากทุกคนดูดิ นี่มือบอลนะเนี่ยดูดิเท่ามือเลยนี่ขนาดแค่ไซส์ M เองนะ
อ่า
เราสั่ง M มาเองอะ ถ้าสมมุติใครกลัวเลี่ยนนะครับก็ใส่ทาบาสโกเพิ่มได้ โหสุดตัวอยู่นี่ดู เต็มคำมากเนี่ยพูดไม่ได้เลยเนี่ย หวานมากสดมากกรึบมาก อย่าลืมมาลองนะครับร้านนี้ ของสดจริงๆ ชิ้นเล็กก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปแบบซูชิแล้วกันนะครับทุกคนลายมันแบบ หินอ่อนแบบสุดใจน่าจะฟินมากๆนี่จิ้มเข้าไปครับ ฟินมาก
ดีใช่ไหม
ดีแต่มันก็ยังมีเอ็นตรงกลางเหมือนกันนะ ความนุ่มความแบบละลายคือถือว่าดีถ้าคิดว่าอัพราคาอีกน่าจะแบบ
มันจะไม่มีจบอะดิ
ลิ้นดุนเลย
มันจะไม่มีจบอะดิ
นี่ เนี่ยเห็นว่ามันจะมีตรงกลางแบบเนี้ยเนี่ยไหนดูชิ้นนี้ชิ้นนี้อาจจะไม่มีนี่ดูดิยังกับเนื้อเลยพี่บอลเห็นปะ
ใช่ใช่กำลังจะบอกว่าแบบ
ใช่ป่ะเหมือนเนื้อเลยอ่ะนี่คือปลาทูน่านะครับทุกคนใครมาที่ตลาดนี้บอลว่าร้านเนี้ย เลิศสุดละเยี่ยมสุดแจ่มสุดเพราะคนรอเยอะแล้วก็คุณลุงดูตำนาน หวานฉ่ำเนื้อ
กินน้ำลายตามเลย
แน่นๆ มันก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนเหมือนกันนี่อันนี้เป็นแผ่นเลยดูดิยังกับเนื้อเอาไปย่างได้เลยเนี่ย จิ้มไม่ต้องเยอะมากนะครับไป ฟินมาก ขออีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ ก่อนที่แบบเราจะมากินใช่ปะเขาก็จะถามเราว่ากินกี่คน
อ่าฮะ
เขาจะได้ทำซูชิถูกเพราะว่า
อ่าฮะ
บอลว่าส่วนที่แบบเขามาทำซูชิอ่ะน่าจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดของชิ้นปลาชิ้นนั้น
อืม
มาให้พี่บอลลองชิมดูมา
โอ้ยแตกหมดแล้ว
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อย่าลน
เหมือนมันไม่ใช่ปลา
ใช่
กล้ามเนื้อแม่งเยอะที่หายกล้ามเนื้อแม่งเยอะที่หายแนะนำว่าทำเป็นซูชิคุ้มกว่า
ทั้งหมด
มันหนาไปแล้วมันเส้นใยมันเยอะอะ
มันเคี้ยวยากนิดนึงเส้นใยมันเยอะ ดอกไม้ด้วยดิดอกไม้ดอกไม้
แม่กินผักด้วยเขียวๆเนี่ย
ผักด้วยวาซาบิด้วยทั้งก้อนเลย
กดอะไรมากดน้ำเปล่าอัดแก๊สเหรอ
ไม่รู้เลยอ่ะ
<laughs>
หอม
เปล่ากลิ่นแพรวะ
ไม่ใช่ อร่อยจัด
จริงเหรอ กับของพี่อันไหนอร่อยกว่า
อันนี้ อร่อยเยอะ
จริงเหรอ
ชิมดูดิ ไม่ใช่น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำเปล่า
โคตรจืดเลย
อ้าว
<laughs> โคตรจืดเลย
อุ้ยอร่อย
น่า
เนี่ยพอสามคนแต่แม่งก็มีคนหนึ่งที่แม่งอง
ไม่ มันไม่หวานนะพี่ชอบน้ำที่มันหวานนี่มันไม่หวานไง
อันนี้อร่อยมากทุกคน
ก็เย็นเย็นดีนะ
ไดฟุกุครับทุกคนต้องกินนะฮะ อันนี้มีให้เลือก2แบบเป็นแบบแป้งสีชมพูกับแป้งสีขาว อันเนี้ย
เราก็เลยเลือก
Smooth Sweet Bean กับ Mashed Sweet Bean 2อัน700 เยนครับ
เดี๋ยวเราเอาสตรอเบอรี่ให้วันเน่เราไม่มีสตรอเบอรี่
ตะกไซมา เฮ้ยหู ตาวาวดิ
พี่กิน
กินไดฟุกุดีกว่ามา พี่ทิงน่าจะชอบสีชมพู
ได้เพราะว่าอะไรมันลูกเล็ก
ความลำบากก็คือเราอ่ะจะกินไปพร้อมกันมันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ยัดอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงสตรอเบอรี่ออกมาก่อนเขาแช่ไว้นี่ข้างในก็จะเป็นไส้ถั่วแดงนะครับ
อ่าฮะ
อืม
โอ้ย
นุ่มมาก แต่ว่ามองว่าร้านคุณป้าเนี่ยแป้งหนาไปหน่อยบางเคยกินที่หนึ่งอ่ะที่โอซาก้าเนี่ยแหละใต้ดินไม่แน่ใจนัมบะมั้ง
อ๋อ
กินลืมอ่ะ
อันนั้นคือแบบบางแล้วอร่อย
เดี๋ยวถ้าเจอจะถ่ายมาให้นะคะ
อืม สตรอเบอรี่หวานมันตัดกับความแบบแป้งแล้วก็ถั่วแดง
ซอสอะ ถั่วแดง
มันแบบเปรี้ยวๆหวานๆตัดกันได้ดี
หนูให้ หนูไม่กินสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเก็บกลับไปฝากเมีย
มันต้องกินด้วยกันเนาะ
กินครึ่งหนึ่งแล้ว
อร่อยไหมแป้งหนาไปหน่อยบอลว่า
แป้งหนาไปหน่อยแต่ว่าไส้อะดี
แต่ก็อร่อยแต่นุ่ม
แต่จริงๆอะเราก็ชอบที่มันแป้งหนานะ
หรอ
อืม
แต่แป้งบางอันนั้นสวรรค์มากเคยกินทีหนึ่งจำไม่ได้แล้วจริงๆทุกคน อันนี้นะฮะเขาบอกว่าเนื้อดำญี่ปุ่นหั่นเป็นยากินิคุนะครับย่าง680เยนอันนี้ สำหรับทับทิมฮะ
สำหรับคาบิบาร่า เอาเป็นว่าสุ่มเลย
ให้เขาแนะนำไหม
กริล กริลกริล นี่นะครับก็สามารถเลือกได้เลยข้างบนนะครับว่าชอบลายไหนชอบส่วนไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอามาชั่งข้างบนนี้นะครับแล้วก็เอาไปย่างให้เราครับซึ่งตอนนี้เราสั่งไปเรียบร้อยแล้วชิ้นที่เราสั่งไปก็ประมาณนี่ 2,047 เมื่อกี้เขาชั่ง 1,800 แต่ว่านี่ว่าน่าจะรวมค่าย่างด้วยไปดูกัน ย่างสดๆเลย โอ้ได้มาแล้วนะครับ
โอ้เขาย่างให้แบบ
นี่ ย่างได้แบบเดือดมากแบบ มีเดียมแรสุดๆดูดิ layer คือแบบอย่างดีอยากเอามือป้องให้นะแต่ว่ามือถืออยู่
มือถืออยู่ไหน
ในกระเป๋าครับอะไรอ่ะอะไรอ่ะ คือโคยคือไม่ต้องใส่ซอสก็อร่อยแล้วมันแบบ
อื ม
มีความเค็มของพริกไทยน่าจะเป็นเกลือพริกไทยไม่ก็รสชาติเนื้ออยู่แล้วอร่อยไม่เหนียวเลย ชิมซอสหน่อย ซอสเป็นแบบซอสยากินิคุอ่ะอร่อยจัดส่วนตัวมันชอบแบบจิ้มมากกว่าผมชอบจิ้มซอสอยู่แล้วแต่บางคนที่แบบสายเนื้อจริงๆเขาก็อาจจะจิ้มแค่เกลือพริกไทยที่เขาใส่ แต่ความชอบส่วนตัว
อืม
ร้านนี้แนะนำดีมากชื่อว่ามันโนะมั้ง
มาโนะ
แล้วก็สามารถเลือกเนื้อกลับไปทำเองที่บ้านได้ด้วย
เผื่อใครอยากกินเป็นชาบูปิ้งย่างอะไรเงี้ย
ใช่ ได้หมดเลย เป็นไงพี่บอลมาครั้งแรกกับตลาดปลาคุโรมงพี่ดิ
ดีนะ
ชอบไหม
คือถ้าคนชอบกินอาหารทะเลอ่ะน่าจะ happy
ผมว่ามันมีครบหมดทุกอย่างเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบสิ่งที่พร้อมทานวัตถุดิบซื้อกลับไปทำเองบอลรู้สึกว่าใครนะฮะที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูได้นะครับบอลว่าอาหารทะเลนะฮะสดหมดเลยแล้วก็ตามร้านที่บอลไปนะครับเด็ดแน่นอนรอคิวอาจจะนานนิดนึงแต่ว่าบอลว่ามันก็คือร้านดังที่สุดในแบบตลาดปลาคุโรมงแล้วเนี่ยแหละสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะสั่นด้วยจะได้ไม่ลืมไงให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายใครมีแบบตลาดปลาหรืออะไรแชร์กันมาได้นะแบบเผื่อเราตามไปนะครับ
รถ อ๋อเหรอพี่มีตลาดปลาวัดสุทธิ
ที่ไหน เอ้ยของดีนะของสดนะนั่นนะ
ก็จะช่วยเฮียจ่ายตลาดนะ
แค่ลืมปล่อยปลาด้วยนะ เราจะพาทุกคนไปคุณลุง Netflix นะครับผม โอ้โหคนต่อคิวเยอะมาก นี่อร่อยฮะหวาน ไม่มีกลิ่นคาวเลยดีปลาไหลลุงเด็ดบอกเลย
お会計
โอไกเกโอไนไงชิมัส
お願いします。